พามาเที่ยว Garie Beach นะจ๊ะเนาะ So beautiful beach นะคะ บรรยากาศ beach จ้ะพี่น้องสวยสวย สวยคักสวยแน่มาถึกใจคักพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้นะสิพามาเที่ยวอ่า beach จ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแนนกับสิพาไปเบิ่งรอบๆจ้ะค่ะ เบิ่ง beach beach นี่เป็น beach ที่สวยสวยอีหลีจ้ะพี่น้อง อ่าก็จะเป็นอายของกลิ่นอายของทะเลนะพี่น้องเนาะน้ำน้ำน้ำแนนมาเลยจ้า ไป จ้า สวยจ้ะ เห็นเห็นควันมาจ้ะพี่น้องกุดควันน่ะ นกพี่น้องมันหนาวพวกมันมันหนาว อุ้ยบรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย นั่นละสดชื่นคักจ้ะพี่น้อง เบิ่งไปรอบๆจ้ะพี่น้อง Where is it here นี่
Garie Beach.
How you feel here?
Cold. <laughs> But it's very nice. Don't touch your hair, darling.
มันบิน Yeah. อุ้ยงามพี่น้องงามงาม งามคักจ้ะ งามบ่จ้ะพี่น้อง งามเนาะจ้ะเนาะ สมใจพี่น้อง แน่นมักทะเลพี่น้องโอ้ยมันสวยอีหลีสวยคักสวยแน่จ้ะพี่น้อง มันคนทางหลังจ้ะพี่น้อง สวยคักสวยแน่ พามาเบิ่งจ้ะพี่น้องว่ามันสวยส่ำใดถ้าผู้ใดว่างๆมากับมาได้เด้อจ้ะ ขี้ดินทรายก็งามงามพี่น้อง ขี้ดินทรายเบิ่งเรียบเนียนอีหลีจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแนนจะพาไปเบิ่งเด้อหันไปเบิ่ง อุ้ยสวยสวยน้ำใสสวยมากเลยพี่น้อง บรรยากาศวิวสวยมากเลยจ้ะ นี่ไปกากับมวลพี่น้องมวลคือเก่าจ้ะพี่น้อง ทางพุ่นจะเป็นขึ้นไปได้เด้อพี่น้อง เห็นบ้านคนบ่จ้ะ ตะมอตะแมเห็นทางขึ้นไปบ่พี่น้อง มีบ้านคนแถวนี้พร้อมเด้ บ้านพักเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหนาวมือกะสั่นพี่น้องขอโทษเด้อ หนาวมือสั่นพี่น้อง ลมก็ดีดี พามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหม้องสวยๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ สวยๆมากๆเลย นี่ละน้ำเนาะจ้ะเนาะ แต่ย้านเนาะพี่น้องเนาะเว้าแล้วก็เด้น้ำอยู่กับน้ำนี่เนาะ พี่น้องทั้งสามคนพ่อพ่อลูก อยู่ไกลๆพุ่นจ้ะ มือก็สั่นๆพี่น้องเอ้ยขอโทษนะ ถ่ายไปนำย่างไปนำพี่น้องมือสั่น เบิ่งโอ้ยน้ำแหม ขึ้นมาคักขึ้นมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ น้อง ลมก็หนาว Hello, are you cold? Come here, come here, this way. โอ้ยอย่างน่ารักน่ารัก รีเบคก้า <laughs> Yeah.